สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันสิปางบุญแต่งและรายการหลวงพ่อตอบปัญหานะคะ รายการดีๆที่ไขปัญหาชีวิตด้วยธรรมะออกอากาศทางสถานีดาวธรรมทุกวันเสาร์ค่ะ โดยทางรายการได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเหมือนเช่นเคยค่ะ เราไปติดตามรับฟังคำแนะนำชี้แนะ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกชื่อกาญจนาชัยกิติศิลป์เป็นหมอสูตินารีเวช วันนี้ลูกมีปัญหาจะมากราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องคนไข้เจ้าค่ะ อย่างในกรณีที่เป็นคนไข้ป่วยหนัก เช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะเจ้าค่ะ ซึ่งถ้าไม่รักษา เขาก็อาจจะมีชีวิตอยู่ อีกไม่นาน แต่ถ้ารักษาเขาก็อาจจะมีชีวิตอยู่ยืดต่อไปอีกนิดนึง แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษา จะค่อนข้างเยอะมาก ในกรณีเช่นนี้เราจะมีคำอธิบายคำแนะนำอย่างไร ให้แก่ญาติหรือว่าคนไข้ เพื่อที่จะไม่เป็นเวรกรรมต่อกันนะเจ้าคะ
ในกรณีของคนไข้ ที่เป็นโรคร้ายๆอย่างมะเร็งเนี่ยใช่ เรารู้เลยว่าไงตายแน่ โดยเฉพาะมะเร็งในระยะท้ายๆอย่าว่าแต่หมอทั่วไปเลยให้เทวดามารักษามันก็ตายอ่ะนะ แต่ว่า อย่าว่าแต่ คน เป็นโรคมะเร็งเลย ถ้าว่ากันลึกๆนะ ทั้งหมอทั้งอาตมาตายแน่ แล้วคุณค่ามันอยู่ตรงไหน ตายเดี๋ยวนี้ ก็ตายพรุ่งนี้ตายปีหน้าคุณค่ามันอยู่ตรงไหน คุณค่ามันอยู่ตรงที่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ ถ้าคนเราอะนะ มีชีวิตอยู่พันปี แต่ไม่มีความดีอะไรงอกเงย ไม่มีอะไรงอกเงยเลยความดี ความดีใดๆเมื่อมันไม่งอกเงย ชีวิตประเภทนี้ สู้ชีวิตที่อยู่วันเดียวแล้วทำความดีเต็มที่ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นการตายเดี๋ยวนี้กับการมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆนั้น คุณค่ามันอยู่ตรงที่ว่าอยู่แล้วทำความดีอะไร อยู่แล้วใจใสขึ้นไหม ถ้ายิ่งอยู่ใจยิ่งไม่ใส อยู่แล้วกลับจะทำความชั่วให้ยิ่งขึ้นไปไอ้อยู่พวกนี้ ไม่เกิดประโยชน์เป็นโทษต่อตัวเองรีบตายซะละดี บาปจะได้น้อยหน่อย ทีนี้ คุณหมอนะ ในกรณีคนไข้เป็นโรคร้ายโรคมะเร็ง แล้วก็ ญาติเขาก็ไม่มีเงินจะจ่าย ญาติเขาก็ขอร้อง ให้ ปล่อยให้มันตายตายไปเหอะ ในกรณีอย่างนี้ก็ขอฝากกันละกัน ในเมื่อ หมอเองก็ไม่มียาจะรักษา เพราะว่ายานี่มันก็ไม่ใช่ยาของหมอนะยาของโรงพยาบาลเขา ถ้าโรงพยาบาลไม่จ่ายมา คุณหมอก็คงจะเอาไปรักษาให้คนไข้ฟรีๆก็ไม่ได้ ส่วนคนไข้เองเขาก็ไม่เอาละคนเหล่านั้นน่ะ ขนาดเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เขาเขาก็บอกว่าก็มันจะตายแล้วเขาปล่อยละ ปล่อยนั่นเป็นเรื่องของ เขาแต่ไม่ใช่หมอ ช่วยฉีดยาให้แกตายตายไปทีมันจะได้จบกันไหมคุณหมออย่าฉีดนะ ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาไปตายไปตามธรรมชาติของเขาไป ถ้าคุณหมอไปมีส่วนทำให้เขาไปเร่งความตายให้กับคนคนนั้นจะไปฉีดยาให้เขาตาย จะไป ให้เขากินยาแล้วก็ได้ตายแล้วได้จบไปอะไรทำนองนั้น อย่างนั้นคุณหมอบาป แต่ว่า ก็ปล่อยให้เขา ตายไปตามธรรมชาติเพราะคุณหมอก็ไม่มียาจะไปช่วย คนไข้นะเขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่เจ้าของไข้ เขาก็ไม่เต็มใจที่จะรักษา แล้วคุณหมอทำอะไรได้มั่ง ได้ อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ คุณหมอถ้าทำได้ง่าย แล้วก็จริงๆเป็นหน้าที่ของคุณหมออยู่แล้วว่า ไม่ว่าคนไข้คนไหนมาถึงคุณหมอตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณหมอจะต้องก้าวเข้าไปดูแลคนไข้คนนั้น คุณหมอทำหน้าที่ขั้นต้นก็เตรียมไว้ก่อนเลย ทำไง หาวิธีทำให้คนไข้นั้นนะใจผ่องใส ไม่ว่าคนไข้นั้นจะหนักหรือจะเบาขนาดไหนยังไงก็ตามฝึกให้เขาเลย ให้เขาได้ยินได้ฟังธรรมะ ที่พอเหมาะกับเขา เพื่อว่าเมื่อเขาตรองตามได้ใจเขาจะได้ผ่องใสขึ้นตรงนี้เป็นหน้าที่ของคุณหมอ จะสอนธรรมะบทใดบทหนึ่งให้เขา จะชักชวนให้เขารักษาศีลระหว่างนั้นหรือจะให้แนวคิดของเขาในการพิจารณา เกี่ยวกับธรรมะข้อใดข้อหนึ่งแล้วแต่คุณหมอ แต่คุณหมอต้องทำหรือไม่รู้จะทำอะไรสอนให้คนไข้ทำสมาธิตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณหมอพบ สอนให้คนไข้หัดแผ่เมตตาไป ถ้าคุณหมอทำอย่างนี้ จะมากจะน้อย เมื่อไม่มีทางช่วยชีวิตเขาได้ แต่ว่า เมื่อเขาได้คิด โดยหัวข้อธรรมะข้อใดข้อหนึ่งที่คุณหมอไปสะกิดใจเขา หรือเมื่อเขาได้ปลง ว่าธรรมดายังไงคนมันก็ต้องตายมีแต่ความดีมีแต่บุญกับบาปที่จะติดตัวไปสิ่งอื่นไม่มีเลยที่จะติดตัวไปได้ ถ้างั้นเรื่องอะไร ที่เขาจะมาคิดถึงเรื่องไม่ดีเขาก็คิดถึงความดีที่เขาทำมาตลอดชีวิตดีกว่าหรือว่าช่วงนี้ เขาก็พอมีทรัพย์สินเงินทองแม้นิดหน่อยก็ตามที พอจะเอาไปทำบุญได้เขาก็จะได้รีบๆไปทำซะหรือไม่รู้จะเอาอะไรทำบุญ หมอ ผมตายไปแล้วก็ เอาศพผมไว้ให้เป็นครูกับนักศึกษาแพทย์ก็แล้วกันนะผมขอยกสังขารร่างกายนี้ เอาให้เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติต่อไป เพียงแค่เขา ปลงใจทำอย่างนี้ได้ คนไข้นี่ใจใสขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเชียวนะ อย่างนี้ก็ชื่อว่าคุณหมอได้โปรดเขาแล้ว อย่างเงี้ยหน้าที่ของคุณหมอแล้วก็ไม่ต้องมาใจใสขออภัยแล้วก็ไม่ต้องมาใจขุ่นมัวว่าเราช่วยคนโน้นไม่ได้คนนี้ไม่ได้เพราะลูกเขาไม่เต็มใจให้เรารักษาเพราะว่า ทางโรงพยาบาลเขาก็ไม่สามารถจะหายามาให้ได้ สิ่งเหล่านี้ตัดใจทิ้งไป หมอถือว่าคุณหมอ ได้ทำให้คนไข้ใจผ่องใสแล้วอย่างนี้คุณหมอเองก็จะใจผ่องใสด้วย แล้วคนไข้นั่นแหละ ถ้าตายอีตอนใจผ่องใสสุคติก็เป็นที่ไป ยังไงไม่ตกนรกนะคุณหมอนะ
สำหรับลูกนะเจ้าค่ะหลวงพ่อลูกมีคำถามอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อเจ้าค่ะว่าในเรื่องของกฎแห่งกรรมเจ้าค่ะจะมีผลต่อผู้กระทำเท่าเทียมกันหรือเปล่าเจ้าค่ะในระหว่างผู้ที่ทำโดยเจตนากับผู้ที่ทำโดยรู้เท่าไม่ถึงการเจ้าค่ะ
โยม ไม่ว่าทำอะไรนะ ตั้งใจหรือเจตนา กับไม่ตั้งใจคือไม่มีเจตนานะ ยังไงยังไงผลมันก็ไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาในการสร้างความดี ผลแห่งความดีนั้นก็ออกมาไม่เท่ากัน นี้ก็เป็นธรรมดา แต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องไปคิดคำนึงให้มาก ก็คือ ทำสิ่งหนึ่งประการใดขึ้นมานั้นน่ะ ผลที่มันเกิดน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวเราเท่านั้นนะ เนื่องจากเราน่ะอยู่ในโลกนี้ และในโลกนี้น่ะไม่ได้มีเราคนเดียวยังมีคนร่วมโลกและสัตว์ร่วมโลกอยู่อีกเยอะ การที่เราจะทำสิ่งหนึ่งประการใดลงไปนั้นไม่ว่าฝ่ายดีหรือฝ่ายเลวฝ่ายบุญหรือฝ่ายบาป มันมีผลกับเราน่ะ อย่างหนึ่ง แล้วยังไม่พอ มันยังมีผลต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เข้าไปอีกด้วย นี่เป็นประการที่สอง และเมื่อมันเกี่ยวมันกระทบไปกับมนุษย์กับสัตว์อื่นเข้าไปอีกด้วย มันเลยไปเกี่ยวข้องกับ กฎหมายกับ กฎธรรมชาติไปอีกเรื่องหนึ่งอีกมันโยงกันไปอย่างนี้ เรามาดูกันกันละกันว่า เมื่อเราทำกรรมใด กรรมอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็แล้วแต่จะ สมมุติก็แล้วกัน ว่า ถ้าเราน่ะขับรถไป เอาว่าเราเนี่ยขับรถไป แล้ว ไม่ได้ตั้งใจเลยเชียว ก็ขับก็ไม่เร็วนัก ก็ตามที่กฎหมายเขา ให้เอาไว้นั่นแหละความเร็วเท่านี้เท่านี้ในเมืองหรือความเร็วเท่านี้เท่านี้ ใน นอกเมือง เกิดว่ามันไปชนสุนัขตาย โดยที่ไม่เจตนา ไอ้เจ้าลูกสุนัขตัวนี้มันวิ่งทะเลอะทะล่ามาจากไหนก็ไม่รู้ เราก็ขับไม่ได้เร็วอะไรเลย ชนเปรี้ยงให้มันตาย ส่วนมากถ้าสุนัขมันตาย แล้วลูกหมาลูกหมูลูกแมวมันตาย มันก็คือตายอ่ะนะเราเองก็ไม่สบายใจ ก็นั่นก็เป็นผลแห่ง ความที่เรา เหยียบเบรกไม่ทันนี่ก็ไม่สบายใจนะเราก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรนะ แต่แค่เราเหยียบเบรกไม่ทันเราก็ไม่สบายใจ นี่มันเป็นส่วนตัวของเรา มีส่วนกระทบกับสัตว์เข้าไปอีกหน่อย ซึ่งตรงนี้ ถ้าจะมีใครเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยก็อาจจะเป็น เจ้าของสุนัขนั้น เจ้าของแมวนั้นเขาก็อาจจะโกรธจะครึ่งเข้ามาด้วย ซึ่งก็จะทำยังไงล่ะคุณปล่อยมาอย่างนั้นน่ะ ซึ่งมันพอคุยกันรู้เรื่อง แต่คุยรู้เรื่องกับเรื่องของกรรมไม่เหมือนกันนะ คุยรู้เรื่องน่ะอ้าวล่ะเจ้าของเขาก็คง รู้น่ะการที่เขาปล่อยให้สุนัขปล่อยให้แมวเขามาวิ่งเพ่นพ่านกลางถนนนั่นเป็นความผิดของเขา ส่วนเราเองน่ะก็ไม่ได้อยากที่จะไปขับรถไปชนให้มันตาย เพราะฉะนั้น ดีไม่ดีนะเจ้าของสุนัขอาจจะต้องมาขออภัยเราด้วยซ้ำที่ ปล่อยให้สุนัขวิ่งทะเลอะทะล่า มาให้เราชน แล้วก็เลยเสียเวลากันรถติดข้างหลังนะอีกตั้งเยอะแน่ แต่ว่าแน่ๆเราเองก็ไม่สบายใจ แล้ว เจ้าของสุนัขเขาก็ต้องไม่สบายใจ อยู่เป็นธรรมดาไม่สบายใจที่ทำให้เราเนี่ย ต้องมาชนสุนัขเขาตาย ขับรถมาชนตายไม่สบายใจที่สุนัขของเขาแสนรักก็มาตาย แล้วถ้าเหลียวไปดูโอ้โหรถติดยาวเหยียดนั่นเป็นเรื่องผลของสังคมขึ้นมาละ มีคนที่จะไปงานไปทำงานเช้าวันนี้ไม่ทันอีกเพียบเลย เพราะการที่เขาปล่อยลูกสุนัขมาเพ่นพ่านกลางถนน ดูนะ ทำกรรมตรงนี้แม้ไม่ได้เจตนาเลยเชียวแต่ว่าผลมันกระทบมาอย่างเงี้ย นี่ดีนะ ว่ามันเป็นลูกสุนัข ถ้าสมมุติว่ามันเป็นลูกคนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตรงนี้นี่ไม่ใช่มาขอโทษขอโพยกันซะแล้ว ตรงนี้นี่ตำรวจจะมาจับเราด้วยนะ โทษฐานขับรถชนคนตายนะเอาละสิทีนี้ เพราะฉะนั้นตรงกฎแห่งกรรมเนี่ย เราจะพูดกันแค่เจตนาไม่เจตนาเนี่ย ก็คงไม่ได้ มันต้องเปรียบต้องเทียบกันให้ชัดเจนระหว่าง เจตนาขับรถชนคนตายกับเจตนา กับไม่เจตนาแล้วก็ขับรถชนคนตาย แล้วก็ ผลกรรมนั้นน่ะ ทางด้านจิตใจ มันไม่เหมือนกัน นั่นก็ส่วนหนึ่งละ กับ ผลกรรม ในเรื่องของ กับขออภัยกับผลในทางเรื่องกฎหมายนะ มันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ จะเจตนาหรือไม่เจตนาไปชนสุนัขถ้าว่าถึงชีวิต มันก็ตายอ่ะนะ ขึ้นชื่อว่าชีวิตนะสุนัขมันก็ตายคนก็ตายถ้าจะมองกว้างๆว่ามันเป็นสัตว์โลกมันก็แค่ตาย แต่ว่าสุนัขนั่นน่ะ มันมีผลแต่แค่ว่ามันตายแล้วก็มีคนไม่สบายใจอยู่อีกไม่กี่คน แต่ว่าพอมาชนคนเข้า ในลักษณะเดียวกันนั้น กฎหมายได้มีส่วนเข้า มันร่วมตรงนี้มาออกโทษออก อะไรกันอีกเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้น อยากจะฝากเอาไว้ แทนที่ จะมามุ่งดูว่า ทำกรรมนั้นกรรมนี้โดยไม่เจตนากับเจตนาแล้วผลมันจะออกมาเหมือนกันไม่เหมือนกันหนักหนาสาหัสเท่ากันไม่เท่ากันยังไงนั่นน่ะ จะไปนรกขุมตื้นขุมลึกอะไร เรื่องนี้ ค่อนข้างจะ สลับซับซ้อนแล้วก็หาข้อยุติยากเพราะเรายังไม่มีหูทิพตาทิพตามไปดูได้ว่า บาปนั้นกรรมนั้นน่ะ มันเป็นผังสำเร็จเข้าไปในใจเราขนาดไหน จะต้องไปตกนรกขุมไหนอะไรมันยาก แต่ที่ง่ายนะ ถามว่ารับนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ทำยังไงน่ะ เราจะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา และจะทำให้เราไม่เผลอไผลไป ทำอะไรที่เสียหายขึ้น มองตรงนี้ แล้วก็หาวิธีที่จะทำให้เรา มีสติ มีความรู้ตัวที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันรอบคอบขึ้นมองตรงนี้ดีกว่า เข้าของต่างๆ ที่ มีโอกาสจะแตกจะเสียจะหายง่าย ใกล้มือเด็กแล้วเป็นเสียแน่แตกแน่อ่ะ ยกขึ้นมันไว้ป้องกันมันไว้ซะให้ดี อย่างนี้ มันก็เป็นบทฝึกสติ ให้เราด้วย ให้กับเด็กๆให้กับลูกหลานมันด้วยอันนี้แบบโลกโลกก่อน แต่เมื่อก้าวเข้าไปสู่ทางธรรมโน่นน่ะลึกขึ้นไปอีกหน่อยนะ ฝึกสติยังไง ก็นั่นแหละ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนยังไง มันฝึกสติให้มันได้ทุกอิริยาบถ เอาว่าตั้งแต่ตื่นเช้าก่อนนอนดีกว่า ตื่นเช้าขึ้นมาน่ะฝึกว่าเรา จะนึกถึงพระในตัวเราเป็นสิ่งแรก นึกถึงพุทธคุณเป็นสิ่งแรก หรือจะนึกถึงพระคุณของพ่อแม่เป็นสิ่งแรก ฝึกอย่างนี้ก่อน หัดให้เคย ก็เพราะอย่างนี้แหละปู่ย่าตาทวดของเราตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จสับ ท่านรีบล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านสวดมนต์ไหว้พระก่อน ก่อนจะไปหุงข้าวก่อนจะ ไปเตรียมข้าวปลาอาหารไว้กินกันก่อนจะเตรียมตัวออกไปทำงาน เขาทำอย่างนี้ คือตื่นเช้าขึ้นมาฝึกสติให้นึกถึง เรื่องของการทำบุญทำทานฝึกสติให้นึกถึง พระในตัวฝึกสติให้ นึกถึงความดี ที่จะทำในวันนี้ว่ามีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ฝึกอย่างนี้ เรื่อยไป พอถึงเวลาจะออกนอกบ้านเข้าจริงๆเข้าจะไปทำงานแล้วก็ฝึกสติอีกแหละ รีบเลย ไปที่หน้าห้องพระ ไปกราบพระประธาน แล้วก็สมาทานศีลห้ากับองค์พระประธานในโต๊ะหมู่บูชาของเราแหละ เสร็จเรียบร้อยค่อยออกจากบ้านไปทำงาน เป็นการสัญญากับหลวงพ่อท่านว่า วันนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไงละศีลห้าข้อจะไม่ให้ไปพลาดละเมิดได้ทีเดียว หรือว่า โต๊ะหมู่ที่บ้านเราไม่มีเรา ไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ถ้าอย่างนั้น พระที่ห้อยอยู่ในคอน่ะ อาราธนาใส่มือเข้าแล้วก็สัญญากับหลวงพ่อในมือนั่นแหละหลวงพ่อ วันนี้ปาณาติปาตาเวรมณีจะระวังสติให้ดีเชียว อย่าว่าจะไปฆ่าคนเลย มดสักตวงก็จะไม่บี้ยุงสักตวงก็จะไม่ตบ จะตั้งใจฝึกสติอย่างเงี้ย อทินนาทานาเวรมณีวันนี้หัวเด็ดตีนขาดยังไงอย่าว่าจะไปลักไปโกงใครเลย แม้ใจจะคิดไปพอใจอยากได้แค่คิดอยากได้ของคนอื่น ก็จะไม่เอาละจะไม่ยอมให้ใจเผลอไปคิดอย่างนั้นจะห้ามสติให้อยู่เชียว ถ้าอย่างนี้แล้วก็นี่ อย่างนี้สติดีวันดีคืนอ้าวข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสัญญากับหลวงพ่ออีกแล้ววันนี้นะไม่เจ้าชู้เด็ดขาด อย่าว่าจะไปเจ้าชู้ไปตาหวานกับเมียเข้าลูกใครเลย แม้จะคิดเรื่องนี้ก็จะไม่คิด จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตั้งฐานะให้ดีไปโน่นเลย มุสาวาทาเวรมณีวันนี้ถ้าพูดแล้วต้องจริง ทำยังไงจะพูดอย่างนั้นพูดยังไงก็จะทำอย่างนั้น ไอ้ขี้โม้ขี้คุยอะไรจะไม่หลุดออกไปจากปากเราเป็นอันขาด ตั้งสติไว้อย่างนี้ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีวันนี้ ไม่ว่าเหล้าไม่ว่าเบียร์และไม่ให้ล่วงล้ำก้ำเกินเข้าลำคอยังไม่พอ บุรีไม่เอาทั้งนั้น หนักข้อไปกว่านั้นทำไง เฮ้ยถ้าที่ไหนมีรายการเทเหล้าเผาบุหรี่จะไปร่วมด้วย จะไปร่วมให้สติกับชาวโลกเขาว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ดีนะ ใครกินเหล้าใครสูบบุหรี่เลิกเถอะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่เอ้ยอย่าไปลองมันเลยไอ้หนูเอ้ยเพื่อนเอ้ยพี่เอ้ยน้องเอ้ย ฝึกสตินึกถึงศีลของเราอย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเพลี่ยงพล้ำก้ำเกิน ไปทำกรรมไม่ดีจะเจตนาไม่เจตนาอะไรมันยากจะเกิดกับเรา ลูก มองพิจารณา ในสิ่งเหล่านี้ ให้ชัดๆในกิจวัตรทุกชิ้นที่เราจะต้องทำในวันหนึ่งวันหนึ่ง <coughs> จะหยิบเสื้อขึ้นมาใส่ก็พิจารณา เสื้อตัวนี้เนี่ย ใส่แล้ว เราเป็นลูกผู้หญิงใส่แล้วเนี่ยมันรัดรูปมากไปไหม เนี่ยสีน่ะไม่พลาดแล้วล่ะแต่มันรัดรูปมากไปไหม มันสั้นไปจนสะดือเปิดไหมอะไรทำนองนั้น มันไม่เหมาะในอย่างนี้ เดี๋ยวใครเห็นเข้านะมันเผลอสตินึกเรื่องที่ไม่เป็นมงคลกับเรานี่ เราก็จะเดือดร้อน แล้วถ้ามันเดือดร้อนตอนนั้นน่ะ จะไปโทษเขาไม่ได้นะมันต้องโทษเราสิเนาะ ที่ เผลอสติไปใส่เสื้อรัดรูป เผลอสติไปใส่เสื้อสั้นไปนี่ นุ่งกระโปรงสั้นไป ฝึกสติไปอย่างนี้ แล้ว โอกาสที่เราจะพลาดเรื่องอะไรอะไรมันก็น้อยลงไปทุกทีทุกที ตกลงทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ย มันจะทำอยู่บนพื้นฐานของความมีสติเรื่อยไป แล้วไอ้ที่จะเผลอไปทำอะไรไม่เหมาะไม่ควรมันก็ไม่มีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดแล้วทำกรรมโดยเจตนาก็ไม่เจตนานี่เลิกคิด ทุกอย่างมีเจตนาหมดเลย คือมีเจตนาที่จะละชั่ว มีเจตนาที่จะทำดี มีเจตนาที่จะทำใจให้มันผ่องใส ทั้งให้มันผ่องใสแก่ตัวเอง ให้มันผ่องใสกับคนทุกคนที่มาเห็นเราที่เราเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้โลกทั้งโลกนี้ ที่ตรงไหนก็ตามเมื่อเราไปยืนอยู่แล้วเราก็ จะมีแต่ความสดใส มีแต่ทุกคนมีเจตนาที่จะทำความดี ตามเรามา ทำความ ผ่องใสจิตใจตามเรามา ตามพระสงฆ์ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป พิจารณาอย่างนี้ทำอย่างนี้ และเหมาะกว่าที่จะมานั่งเจาะไปว่ากรรมโน้นกรรมนี้ไหนหนักไหนเบากันไม่เอาเสียเวลา ถ้าต้องการอย่างนั้นเราลองไปอ่านค้นพระไตรปิฎกด้วย ไปค้นเอาเองหลวงพ่อไปตอบในที่นี้นะ
ค่ะเวลาดีๆของเราในวันนี้หมดลงอีกแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการหลวงพ่อตอบปัญหาโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีดาวธรรมค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาอยากจะกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อส่งปัญหาของท่านเข้ามาได้ค่ะตามที่อยู่หน้าจอนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันสิปางบุญแต่งนะคะขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชมทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ